มันว่ามัน
เออ
ของเฮ็ดแก้นสิ
เก็บผักบุ้งพี่น้องไปหาเก็บผักบุ้งยามแลงยามง่ายบัดนี้ออกหากินตัวบาด
เขากับตาด้วย
พ่อโปรดสังเกตกระตาค่ะว่ามันเก็บเห็ดเด้อนี่เก็บผักบุ้งค่ะบ้านข่อยบ่มีโคก บ้านตัวข่อยบ่มีโคกตัวข่อยอาศัยหาเก็บผักบุ้งกินน้ำไหนั่น
แต่ละป้าป้าผักบุ้ง
พี่น้อง มาหอนหมองเก็บผักบุ้งแล้วใส่ละผักบุ้งบัด หาเก็บผักบุ้ง ใส่ผักบุ้งคือว่ามันงาม ซื้อลือซ่าอยู่ทางใด
งามเป็นหยังพี่น้อง
โอ้พุ่นโอ้พุ่นพุ่นพุ่น
หนูเห็นดินบ้านนอกสวัสดีค่ะ
นี่ติเมแสง
น้องแม่หนูนายละจ้าพูดเดี๋ยวป้าให้แต่ง่ายคุณ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ป้าน
แม่ดูไหน
โอ้มี เก็บกันเด้อบาทนี่ โอ้ยมันใส่รองเท้าบูทมามันกานบ่ไหวดอกนี่ เพราะว่าหยังวะติมันเลิก ก็สิได้ลงขา ก็เพียวๆ
โอ้บังไง
นี่ล่ะ มีแต่หยอดงามๆอัวๆพี่น้องเอ้ยมีแต่สะอ่อน
อยู่หน้าทางบ้านเฮามันปลอดภัยอยู่ดอก
บ่มีสารพิษจ้า
แ
เบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มีแต่หยอดงามๆ
มาเก็บผักบุ้งเด้อพี่น้องเอ้ยผักบุ้งดูดน้ำ
เอากระตามาเก็บ
กล้องเจ้าอยู่ไส พี่น้องเอ้ย
เก็บมาเพียข่อยได้เด้อข่อยไปกลางบ่ได้
เออ ผู้ใหญ่ก็มา
ข่อยปวดหัวเข่า ข่อยปวดหัวเข่าเจ้าเจ้าเลยข่อยย่างลงน้ำ
เอ้ยเบิ่งแน่
เอามันกับบ่มีปัญญาไปลงสอน ลงน้ำแม่ปวดขาโหลดมือนั่นลง ลงทำทาไปสอนไปถ่ายคลิปให้ยังมาแรงมาปวด นี่จ้าพี่น้อง ข่อยได้หลายเติบอยู่ได้อิ่มแรงพุ่นละ กลับบ้านบาดนี้ ไปผัดผักบุ้งไฟแดงกันจ้า เก็บไปแจกพี่แจกน้องสะออนเนาะ
เวลายังมื้อแลงงามเขาสิตายอีกว่ะ
ย่างน้ำกลนกันไล่ไล่พี่น้อง โอ้ยตัวกันแท้
เดินดีๆสิลูก ไป ปุ่นพองเพิ่นผู้นอนหน้าพี่น้อง
ข่อยได้เต็มกระตาเด้อข่อยขอน้องข่อยใส่
เพิ่นนอนหน้าเพิ่นกับเพลงตื่มตื่มแล้วเดี๋ยวนะ ไป คุณยายนั่งรออยู่กินได้บ่
คุณ อีแม่ อีแม่ตุข่อยนั่งถ่ายอยู่รถซาเล้ง กะจังหวาไปใส่กับไปนำพี่น้องขอให้ได้ออกมานั่ง นั่งอยู่รถหรือเบิ่งน้ำเบิ่งฟ้าเบิ่งเด้อ <laughs> เป็นเหตุการณ์ปกติ
เหมือนเดิมจ้ะ
ไทบ้านตุข่อยแล้วสิ้นซ่ากับ ภาพที่ยายไหมนั่งรถซาเล้งแล้วจ้ะเพิ่นบ่ถามดอกว่าไปใส่
ยาย
เพิ่นน่ะหลานหน่อยขึ้นรถนำแล้ว <laughs> กลับบ้าน
ยังบ่ได้ไปแฮะ
มา
ไปเข้าบ้านเรา
เต็มยัดรถหมอกกอกบาดนี้
ไป ไป
จอด